สวัสดีครับน้องครับ มาวิเคราะห์ออเดอร์ด้วยกันสัก สองออเดอร์ก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวดูก่อนถ้าเข้าออเดอร์ได้เร็วอาจจะเข้าสามนะครับ เราจะมาวิเคราะห์ออเดอร์ด้วยกันนะ กราฟเซตตัวเป็นเทรนขาลงนะครับ แล้วก็บริเวณแนวต้านข้างบนนี้นะครับ เกิดเป็นลักษณะของอ่า shooting star นะครับ เป็น price action ที่เรียกว่า shooting star มันเกิดบริเวณแนวต้านเลยก็มีแนวโน้มที่กลับตัวลง พี่ไอเข้าออเดอร์ในแท่งเมื่อสักครู่นะครับ ก็ชนะไปเป็นแท่งแดงเนี่ยนะครับ แท่งก่อนหน้านี้ นะครับ มีแนวโน้มที่จะกลับตัวลงครับ แต่ว่าณเวลานี้นะครับ มันจะลงมาหาแนวต้านตรงนี้เราต้อง ดูก่อนนะครับ ต้องรอให้มันทะลุแนวต้านตรงนี้ไปให้ได้ก่อนนะ มันถึงจะเข้าออเดอร์ได้นะครับน้อง ทะลุแนวต้านก็ต้องระวังไอ้แนวข้างล่างนี่อีกนะครับ แนวข้างล่างนี่อีก ที่บริเวณปลายไส้ทั้งหลายเนี่ยนะครับ กราฟค่อนข้างเดินแรงนะครับคู่นี้ อ่ามีโอกาสที่จะวิ่งเป็น sideway อยู่ในกรอบ อ่าเส้นแนวรับแนวต้านตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะ ลงมาเจอแนวรับตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถข้ามไปได้ โดนแล้วก็สะดุ้งนะครับ แนวนี้นะฮะ โดนแล้วก็สะดุ้งกลับขึ้นไปแบบนี้นะครับ อ่าถ้าขึ้นไปแข็งแรงปิดเหนือเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ก็มีโอกาสที่จะวิ่งอยู่ในกรอบ sideway มันก็จะขึ้นต่ออีกแท่งหนึ่งนะฮะ ก็เราก็ต้องไประวังแนวข้างบนอยู่อีกนะฮะ นะ พฤติกรรมก่อนหน้าก็เคยทำลักษณะนี้นะครับ พอลงมาเจอแนวรับ แล้วก็ขึ้นไปแข็งแรง แล้วก็แท่งอีกแท่งหนึ่งก็ขึ้นไปหาแนวต้านนะฮะ มันจะทำพฤติกรรมซ้ำๆพี่ไอเชื่อเหลือเกินนะครับ ว่าแท่งต่อไปจะขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะรอเข้าออเดอร์ buy นะ โอเค เปิดแล้วขึ้นเลยนะครับ ก็กดเข้าออเดอร์ไป เปิดนะครับ เปิดจังหวะเปิดนะครับ เปิดแล้วขึ้นไปนิดนึงนะครับ พี่ไอกดเข้าออเดอร์ buy ตามไปนะฮะ เดี๋ยวดูกันนะว่าแท่งนี้จะขึ้นไปหาแนวต้านไหม สังเกตพฤติกรรมก่อนหน้าสองเซตนะครับ มันทำแบบนี้นะฮะ เจอแนวรับข้างล่างนะครับ แข็งแรงขึ้นไปแล้วก็ไปต่อ เจอแนวรับข้างล่างแข็งแรงแล้วก็ขึ้นต่อนะครับ ดูแท่งนี้ว่าจะขึ้นต่อไหม อ่า ถ้าขึ้นต่อไปเราก็ไประวังแนวต้านข้างบน ถ้าทะลุแนวต้านไปได้ก็มีโอกาสที่จะหลุดแนว ไปต่อนะครับ ก็ อ่ะดูนะครับ อันนี้เป็นพฤติกรรมซ้ำๆของกราฟนะครับนะไปเจอแนวข้างบน โดนสวนลงมาจะเข้าได้ไหมอ๋อไม่ได้นะครับ แท่งต่อไปไม่ได้แล้วนะครับ แนวด้านบนโดนสวนสองรอบอยู่นะครับ แนวด้านบนนะ เจอแท่ง pin bar หนึ่งรอบนะครับ แล้วก็แท่งนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ แต่ว่าขึ้นไปด้านค่อนข้างแข็งแรงเราก็ไม่ไม่เข้าเนาะ อันนี้มันวิ่งในกรอบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันนะ ถ้าทะลุไปได้ก็มีโอกาสที่จะไปต่อนะครับ แต่ถ้าลงมาแข็งแรงอีกก็มีโอกาสที่จะลงต่อเช่นเดียวกันนะครับ สังเกตจากพฤติกรรมซ้ำๆของแท่งแดงนะฮะ เห็นไหมครับ ลงแข็งแรงลงต่อ ลงแข็งแรงลงต่อนะครับ ก็ เดี๋ยวจะรอเข้านะครับ ดูนะฮะ อันนี้เป็นพฤติกรรมซ้ำๆที่มันวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะฮะ ตอนนี้มีแรงซื้อสวนนะครับ มีแรงซื้อสวน ถ้าลงมาแข็งแรงตามได้ครับ ถ้าไม่แข็งแรงไม่ตามนะฮะ ดูจบแท่งครับ ดูให้จบแท่งครับผม แรงซื้อแข็งแรงนะครับ แบบนี้มีโอกาสที่จะขึ้นมากกว่าลงนะฮะ อ่ะพี่ไอกดเข้าเดอร์ที่เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ มันกราฟค่อนข้างวิบวับนะครับ มันแสดงอาการ rejection ใต้แนวนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นบริเวณปลายไส้ไหมฮะ มันมา reject บริเวณปลายไส้ของแท่งก่อนหน้านะครับ แล้วก็พี่ไอก็กดเข้าเดอร์ buy ไป เพราะว่าแท่งก่อนหน้ามันบ่งบอกว่ามันมีแรงซื้อรออยู่ที่บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าสามออเดอร์นะครับน้องๆเดี๋ยวจะเข้าอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ ให้จบแท่งนี้ก่อนนะครับ ดูว่าแท่งนี้จะเป็นยังไงนะครับ กราฟมันค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะครับ เราก็รอจังหวะดีๆก็แล้วกันเนาะ นะ ถ้าทะลุไปได้เข้าได้ไหม ก็ต้องรอให้มันเก็บปลายไส้ของแท่งไอ้ pin bar นู่นนะครับ ถึงจะเข้าได้มีโอกาสที่จะสวนกลับลงมาเหมือนกันนะครับ อ่า อ่ะวินไปนะครับ เข้าที่ปลายไส้นะครับ บริเวณปลายไส้ เข้าข้างเอาเข้าอีกไหมไม่เอานะครับ ถ้าแบบนี้ไม่เอา เพราะว่ามันถูกสวนออกมาจากแนวต้าน ด้านบนนะครับ แท่งต่อไปนี้มีโอกาสที่จะแดงนะครับ เคยแสดงพลัง ลงมานะครับ ถึงข้างล่างเนี่ยปลายไส้สอง สองแท่งเนี้ยนะฮะ มีโอกาสที่จะลงมาปิดปลายไส้ตรงนี้นะครับ ถ้าลงมาปิดปลายไส้สองแท่งข้างหน้าเนี่ย เราจะเข้าออเดอร์ sell นะครับ มันก็จะลงไปหาแนวรับข้างล่างนะครับ แต่ถ้ามันปิดแบบอื่นไม่เอาครับ ไม่ต้องเข้านะครับ ดูนะครับ ถ้าเก็บปลายไส้สองแท่งก่อนหน้าเดี๋ยวเข้า sell นะฮะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะไปคู่อื่นนะครับน้องๆ ถ้ามันไม่เป็นอย่างที่เราคาดการณ์นะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอ่านยากแล้วนะครับ กราฟเดินไม่ รอก่อนนะครับ ไม่ได้นะครับ ถ้าทรงนี้ไม่เอา เดี๋ยวไปตรงอื่นครับ ไปตรงอื่น เข้าอีกหนึ่งออเดอร์ก็แล้วกันนะ อันนี้ลงยาวๆมา ลงยาวๆมา โอ้ย อ่ะทะลุแนวรับนี้ลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา เราควรจะรอการพักตัวสักหนึ่งแท่งค่อยเข้านะครับ รอให้มันเกิดการพักตัวก่อนครับ มีโอกาสที่จะสวนกลับขึ้นไปเหมือนกันนะครับ เพราะว่าด้านล่างนี่มีแรงซื้อจำนวนมหาศาลเลยนะครับ ดันกราฟขึ้นไปเนี่ยแสดงให้เห็นถึงสามแท่งแล้วนะฮะ ถึงแม้จะไม่สามารถข้ามไปได้แต่มันก็มีโอกาสนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราจะเข้าเซลล์ก็มีโอกาสที่จะโดนสวนกลับขึ้นไปเห็นไหมฮะ มันมีปลายไส้ข้างล่าง ปลายไส้ล่างบ่งบอกถึงแรงซื้อนะครับ กราฟเคยลงมาถึงจุดนี้ แล้วนักลงทุนบอกว่าจุดนี้ราคา อ่า ถูกเกินไปนะครับ เขาก็ซื้อ พอของถูกเขาก็ซื้อนะฮะ ซื้อมันก็ทิ้งไส้ล่างให้เราเห็นนะครับ ดูก่อนนะครับ ใจเย็นๆ อ่า ถ้าทะลุแนวกลับขึ้นไปได้ก็มีโอกาสที่จะเกิดการกลับตัวตรงนี้นะฮะ ดูก่อนนะครับว่าแท่งนี้จะเป็นยังไง รอจบแท่งนี้ครับ ถ้าปิดข้างบนได้มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นนะฮะ แต่ถ้าปิดข้างล่างก็เป็นลักษณะของแท่งพักตัวนะครับ อ่ะ น่าจะยังไม่ขึ้นนะครับ เปิดที่เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ก็กดเข้าออเดอร์ไปเป็นการพักตัวอ่อนแรงนะครับ ทิ้งไส้จากแนวแนวต้านนะครับ ทิ้งไส้จากแนวต้านวิ่งลงมาปิดใต้เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า แท่งนี้เปิดที่เส้นเลยก็กดเข้าออเดอร์ sell ไปนะครับ กดเข้าออเดอร์ sell ไปตามแนวโน้มของเทรนหลักนะครับ กราฟยังมีพื้นที่ก่อนที่จะวิ่งถึงปลายไส้ถึงแรงซื้อที่อยู่ข้างล่างของแท่งก่อนหน้านะฮะ อ่า เรามาลุ้นกันว่าจะโดนทุบขึ้นไปไหมนะครับ ถ้าไม่โดนทุบขึ้นไปก็ อ่า เนี่ยนะครับ วิ่งลงมาปลายไส้แล้วโดนทุบขึ้นไปดูดูนะฮะว่าจะ เอาอยู่ไหมนะครับ แนวเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ต้องพึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ก็เป็นเหมือนแนวรับแนวต้านเคลื่อนที่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ อ่า เราจะรอดูกันตรงนี้นะฮะ เทรนขาลงนะครับ ถ้าเข้าออเดอร์ก็ อ่า ถ้าได้จุดเข้าที่เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ก็ โอ้โห โดนวิสุดท้ายเสมอ ก็ อ่ะ ไม่เข้าแล้วเนาะ ไม่เข้าแล้วก็เอาแค่นี้ก็แล้วกันเนาะ เสมอไปหนึ่งออเดอร์ นะครับ อ่ะ ลากันเท่านี้แหละนะครับ น้องๆ สวัสดีครับผม